เพื่อนพี่แจ็คส่งจีมาละฝาก ฝากดูแลหน้านี่ก่อนนะเพื่อน
ป่ะ
ไปไปได้ใช่ไหม
ป่ะพี่เลนป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้น้องไม่ได้จริง ไม่ได้จริง
ไปได้ใช่ไหม เนี่ยกูขับให้มา
ไอเลน
นี่สัญญานี่จะอยู่บนรถ
ไอเลนกูตายจริงนะเว้ยเพื่อน
เออ ตายอะไรเรื่องอะไรล่ะ กูไปส่ง
โอ้พี่โปก็จอดรถไว้ไกลๆสิ
ไอเพื่อนเพื่อนขยายขยับรถหน่อยขยับรถหน่อย
เดี๋ยวเราไปส่ง เดี๋ยวเราไปส่ง
เดี๋ยวกูขับให้กูรู้จี
เราไปส่งแล้วเราก็อยู่ไกลๆนะหนูหนู
อันนี้ไม่ต้องลงมานะครับโอเคไหม
โอเคหนูกลัวนะ
เพราะว่าพี่นานๆทีพี่จะไปเจอกับพี่ชายครับทักทายพี่ชายน้องชายเฉย โอเคนะนี่
โอเค
สบายสบาย enjoy enjoy โอเคไหม
โอเค
enjoy ไว้นะครับ
โอเค
ไม่ต้องหมูเด้งนะนี่
อย่าหมูเด้งนะ
เอางั้นเอาชีแทนไหม
ไม่เอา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 
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตายจริงนะตายจริงนะเดี๋ยวมันเสียชีวิตนะ
อยู่บนรถเลยอยู่บนรถเฉยเลยอยู่บนรถเฉยเลย
เดี๋ยวมันเสียชีวิตไม่เอา
เล่น
กูมาผิดถิ่นปะวะ
เอาแล้วพี่ชายพี่ชายผมอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไง
เอาเข้าวอลนี้หายปะ
สวัสดีครับพี่
ครับ เป็นไงบ้าง
สบายดีครับพี่
บ้านทะเลาะอะไรกันนะ
เมื่อเมื่อเมื่ออะไรนะครับเมื่อวานอะไรนะครับ
บ้านทะเลาะอะไรกัน
ทะเลาะ
กับเพื่อนอ่ะ
อ๋อกับไอ้เปียกเหรอครับ
ใช่
อ๋อเหมือน เหมือนมันเอาเอาน้องในแก๊งเราไปทำความรู้จักอะครับ และและทีนี้
อืม
ผมก็ไปไปคุยกับมันครับ แล้ว
ทะเลาะไงบ้าง
เหมือนเปียกมัน งงอะครับว่าทำไมมีผู้หญิงเข้ามาในแก๊ง ผมก็เลยอธิบายไปครับว่าแบบอยากลองอะไรใหม่ๆดู
อ๋อเรื่องต้นเรื่องคืนนี้เหรอ นี่ก็ต้นเรื่องเหรอต้นเรื่องเหรอ
หมายถึง ต้น ต้นเมื่อวานนะครับเมื่อวานที่คุยกับเปียกอะครับเรื่องเรื่อง
อันนี้อันนี้ก็ต้นเรื่องใช่ไหมต้นเหตุ
ต้นเหตุที่ทะเลาะ
ที่แบบมีมันมีปากเสียงกันนิดหน่อย
อ๋อหมายถึงถ้าทะเลาะกับเปียกตั้งแต่แรกเลยจริงๆมันเหมือนไม่ได้ทะเลาะนะครับแต่แค่ว่าคุยกันน้อยลงครับพี่ เพราะว่ามันมันก็ทำแก๊งผมก็ทำแก๊งแล้วนานๆทีจะเจอกันประมาณนี้ครับ
แก๊งลั่นไหมตรงนี้
แก๊งยี่สิบเอ็ด
พักอะ
ตั้งแต่จบ story มานี่เหมือนจะส่วนส่วนใหญ่จะพักครับพี่
อืม ดีไม่เป็นไรหรอกชิว
วันนี้พี่ไม่ตีเหรอครับ
ๆน่าจะใช่ครับ
ตีตีกับใครครับพี่
ไม่แน่ใจเลย
โอเคครับพี่สู้ๆครับเดี๋ยวไปดูครับพี่
เดี๋ยวเรื่องแก๊งไว้เราค่อยคุยกันนะ
ได้ได้ครับพี่
เออ แล้วคนในแก๊งเด็กมงเด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ยป่ะ ไอ้มาปกติป่ะ
มาครับพี่เด็กใหม่ส่วนใหญ่จะมาครับ แล้วเซตเซตเก่าๆจะจะพักบ่อยอยู่ครับ
โอเค
อย่างพวกวิลลี่อะไรเงี้ยครับพักอยู่ครับมันเดี๋ยวมันก็จะกลับมาแล้วครับ
อืม ดูแลกันไปนะ
ครับพี่
เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ก็เอาไต้ฝุ่นนั่นแหละเหมือนเดิม ไม่ต้องซีเรียสจริงจัง ก็พากันเล่นปกติแหละ ไม่ต้องอะไรมาก ใครมาหาเรื่องก็
ได้ครับพี่
คุยเอา
ได้ครับพี่ได้ครับ
เป็นไรวะเนี่ย
ไม่ไม่ได้เป็นไรครับพี่ กอดกอด
มีอะไรจะพูดไหม มีไหมมีอะไรจะพูดปะ
ขอขอกอดพี่ทีหนึ่งได้ไหมครับ
ทำไมล่ะเพราะอะไร
รู้สึกแบบช่วงนี้เหมือน ไม่ไม่ค่อยได้เจอกันนะพี่ ผมเก่งๆอะครับ
เก่งเหรอ เก่งทำไมล่ะ อืม
ไม่แค่แบบไม่อยากทำให้พี่แบบ อยากทำให้พี่ภูมิใจครับกลัวว่าจะทำให้พี่เสียใจ เพราะว่าเรา แก๊งนี้ก็ทำมาด้วยกันครับ
เคยเห็นพี่เสียใจด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เคยครับแต่ว่า กลัวว่าพี่จะผิดหวังถ้าแบบทำอะไรไม่ดี
ก็รู้ใช่ไหมล่ะว่า ทำอะไรไม่ดี ควรจะแก้ไขยังไง ถ้าคิดว่าดีก็ไม่ต้องแก้ไขถ้าคิดว่าไม่ดีก็แก้ไข อ่ะสรุปว่าเก่งอะไร ไม่ได้เจอ ก็เจอกันบ่อยนะ
หมายถึงว่ากลัวว่าจะทำให้พี่ผิดหวังอะครับ
ทำอะไรไม่ดีไว้เหรอถ้างั้นอะ
ไม่ไม่ได้ทำหรอกครับที่ที่ผ่านมามันมันมันดีมาตลอดครับแค่
อืม ที่ที่ผ่านมามันดีแล้วทำไมต้องมานั่งเก่งกันนะ อืม
เห็น ผมวันนั้นผมเห็นพี่ถามว่ารับ มีมีผู้หญิงด้วยเหรอครับผมก็เลยกลัวว่า
อืม ยังไม่ถึงเรื่องนั้นหรอก ดูนะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างอะ เป็นไรเนี่ย
ครับครับพี่
ไม่มีอะไรแล้ว ก็ตามนั้น เดี๋ยวว่ากัน
ได้ได้ครับพี่
ครับเจอกันครับ เออ
เป็นกูกูเป็นกูกูไม่โง่เหมือนมึงเอากู ร้านค้ามาใส่ดีกว่า อ้าวอ้าว เฮ้ย มูลมูลมึงพูดดิมูล กูอีกนะ เฮีย
เรื่องอะไรทอยเรื่องอะไร
กดปุ่มโฮมดิ
นะเหรอ
ไปแล้วคุยแล้วคุยแล้ว ไปสวัสดีแกยังอ่ะ
ดีครับ
ไล่หรอก
มีมีข้าวปะเพื่อนมีข้าวปะขอข้าวหน่อยดิ
ผมเพิ่งกินมันเมื่อกี้เลย
มาไปเดี๋ยวไปที่อื่นกัน มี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 ข้าวไหมมีใครมีข้าวไหมขอข้าวหน่อย
ไม่มีครับ พี่ปอเรียกอะไรครับ
ที่เลขสองสามสองเจ็ดน้อง
อะไรวะเพื่อน
อะไรนะเพื่อน
เรื่องอะไรวะ
คุย เรื่องแก๊งเหรอเพื่อนปกติ
อะไรก็เรื่องแก๊งนี่แหละไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกแกคุยส่วนตัวก็เรื่องแก๊งนี่แหละ
เกิดอะไรขึ้นปะครับ
คุยปกติอะไรครับน้องสบายสบาย
สบายจริงเหรอ ทำไมเสียงพี่ปอดูไม่สบายเลยเนาะ หึ
แต่หน้ายิ้มอยู่นะ
ไม่น่าใช่อ่ะ ดูจากสายตาแล้ว ดูยิ้ม แค่ แค่ปากน่ะ แต่ทำไมสายตาดูเศร้าจัง
คิดคิดมากน้องคิดมาก
คิดมากเรื่องอะไรเหรอคะ แชร์ได้นะพี่ปอ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เรื่องเรื่องเล็กครับน้องเรื่องเล็กเดี๋ยวพี่จัดการได้ไม่ยากไม่ยากเรื่องเล็ก เซ็ตเซ็ตของกันปะไปธนาคารเดี๋ยวา
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมาก
แคปไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
มีไอดีแบ่งไหมเพื่อนมีไอดีแบ่งไหม
มีห้าเนาะ
โอเคมีมีใครมีไอดีไอดีเยอะไหมครับพี่แบ่งให้พี่หน่อยได้ไหมนิดนึง
ได้อะไรคะ
พี่เลขสองสามสองเจ็ดครับ ฮัลโหลมีใครเล่นธนาคารปะขาดสามคนน้องขาดสามคนมีใครเล่นไหมขาดสามคน
โบ
มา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 
ไหนพี่
เจอหลังเอ่ออู่หลังอู่หลังอู่ เจอหลัง
โอเคครับพี่กำลังไป
ทำอะไรกันครับ
พี่ปอ
เมื่อกี้ทำอะไรกันอะเมื่อกี้
เมื่อกี้เหรออันนี้เดินเล่นเหรอคะ
ใช่ อืม
พี่ปอคะพี่ปอเคยดูโดราเอมอนหรือเปล่า
เคยสิ ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยอะนะ
พี่ปอ ใช่แล้วอันนี้ไม่เข้าใจอ่ะมันอันนี้ไม่เข้าใจเลยอะว่าเมื่อไหร่โดราเอมอนจะจบอ่ะ เพราะว่าแบบ คือล่าสุดเหมือนถ้านี่จำไม่ผิดเหมือนโดราเอมอนมันไปกินผลปีศาจแล้วมันไปตามหาอะไรเดอะอะไรแบบ อะไรโลกอะไรไม่รู้น่ะ
โลกเหรอ
ใช่ มันไปตามหาโลกที่สมบูรณ์หรืออะไรสักอย่างอ่ะ
อือหือ
ใช่ครับแล้วสุดท้ายอ่ะก็เหมือนโดราเอมอนก็แยกกับอะไรอ่ะเออโนบิตะอ่ะแล้วโนบิตะก็ให้ชิซุกะแปลงร่างเป็นขั้นสุดยอดอ่ะ
ชิส โดอะอะไรนะ
คือชิซุกะแปลงร่างขั้นสุดยอดอ่ะโนบิตะบอกให้ชิซุกะแปลงร่างขั้นสุดยอดอ่ะ
อ่าฮะ แล้ว
ใช่
อ่าฮะ
แล้วดูเลยเหมือนเรื่องราวมันจะยังไม่จบเลยเนาะ อันนี้เลยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขานักนิยายนักเขียนเขาจะเขียนตอนจบสักทีเนาะ
อืมแล้วแล้วเมื่อเมื่อไหร่มันจะจบอ่ะ
ไม่รู้นะเพราะว่าตอนนี้เหมือนเซรามูนก็กำลังออกเรือไปตามหาเอ่อกัปตันเมกาอยู่นะคะ
อ๋อ ฮะ โดราเอมอนแล้วไปกัปตันอเมริกาแล้วเหรอ
ใช่ก็โดราเอมอนกินผลไม้ปีศาจน่ะแล้วโดราเอมอนก็ยืดได้ด้วยน่ะ
ยืดได้
ใช่ แล้วอยู่ดีๆอยู่ดีๆเอ่อโนบิตะก็แยกไปอีกโลกนึงน่ะแล้วก็ให้ชิซุกะแปลงร่างขั้นสุดยอด
อ่า ชิซุกะ
ใช่ค่ะ
ยืดยืดได้ไม่ใช่ลูฟี่หรอ
ฮะมันมันเรื่องลูฟี่เหรอ
อ้าว
อุ้ย
เพื่อน
ไม่แต่ว่าลูลูฟี่ไม่ลูฟี่ไม่ได้อยู่ในอันนี้ลูฟี่ไปตามหาอัญมณีอยู่
อัญมณี
ใช่
ของมาเวลเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเป็นอัญมณีที่เอาไว้ใส่คาถาน่ะของคาถาของแม่มดน้อยโดเรมีน่ะ
อ๋ออ๋อโอเค เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันต่อไปจับฉลากอันนี้ไปจับฉลากเลยเนาะ ไอเลนเพื่อน
อืม ว่าไงว่าไง ว่า
กูไปคุยกับพี่แจ็คมา
อืม
มีคำถามเต็มไปหมดเลยเพื่อนในหัว
อืม
เออเต็มเลย เดี๋ยวปรึกษาเดี๋ยวปรึกษากันใช่ปะ
รอครับ
ได้
เจอกับอะไรครับหรือว่ารอ
ยืนรอครับรอ
รอโอเคสวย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  เราเรามีแค่สี่คนเราเดี๋ยวเรา เผื่อฟุกชนะท้ายๆเจอหกคน